สวัสดีครับพี่น้องกำลังขึ้นเมียบ้านนี่โอ้ยมาพอส่วนผัก ส่วนผักกะหล่ำ อาดโถที่เลือกเนาะ บ่แม่นคนธรรมดาเด้อครับนี่ เกษตรกรดีเด่นบ่ได้นี่ <laughs> เออ หันปลูกผักนี่แหละ ปลอดสารพิษบ่ได้พ่นยงพ่นยาแต่เนาะ ใส่ปุ๋ยเคมีก็มีอยู่เล็กน้อยเนาะ
คุยเฮียนจูน
<laughs> ได้การได้การ
เอาแม่ของห้องไปกินนั่นน่ะ โอ้ยวางอันนี้ เออ
เออ
ให้ลูกกูจะกัน
ถ่ายเบิ่งนี่แหละเบิ่งคน นั่นผักมันมันผักเตยไปสั่งเล่ๆหั่น ของยายเล่นี่
ผักกะหล่ำเออ
ฮะ
ลำเละ
กะหล่ำคือสลัด
สลัดเละ
<laughs> สลัดเล่ แซ่บบ่ อย่าบ่เป็นตะปานเลยเนาะ
เซ่บ่ไข่หมดบ่
แม่นบ่
ว่าได้สั่นเนาะ
โอ้ <laughs> เนาะ
เป็นบ่แซ่บหรอ
บ่ก็คือว่าสลัดมันบ้านเฮาเนาะ ฮอตโอ้ยฮอตเตอพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ท่วมเนาะ หลายปีแล้วน้ำบ่ท่วม ฮอตแต่มองนี่ละโนนๆนี้เนาะ กายนี่บ่ฮอดซ้ำ เนาะ
ฮอดทำไมไปใจนี่ฮอดหั่นแหละ
ลุ่มลุ่มลงไปอีกเด้
เออฮอด
เออ ค่อยมาจอดเหียอยู่นี่เนาะลุ่มลงไปอีก ดวงอาทิตย์แมนเข้ามาแล้วคุณ เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นก่อนอาจจะขึ้นแมน เหมือนเบิ่งก็จะไล่มองลงมาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้แล้วบ่าวญ้อบ่าว ไทยก็ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องนี่นี่ ไปพอได้ด้าน
ใส่ปาก
อืมปากลูกเมียบ่แม่นบ่มี ลูกเมียมันก็เลย <laughs> ไว้กินพระเจ้านี่แหละไว้ปันพ่อปัน เอ้ยกินอยากเพื่ออยากอะมาเอาไปกิน
กันยังบ่ส่วน
หมู่คู่
ว้ายว่านี่กันละ
เอ
เออ
อพักพักข้างหน้าอันนี้พักพิซซ่าก่อนนี่พักอัน
ผักหอมผัก
พักตะกะดี
ผัก
อันนี้นะ
คณะบ่ฮะ ไม่แต่น้อยกันก็ลืม
เอาพักพิซซ่ากันดี
ตั้งโอ้ตั้งโอ้
ตั้งเออพักตั้งโอ้ คิวๆขึ้นๆเนาะ กินกับข้าวปุ้นเนาะ อันนี้พันผักสีเนาะอันนี้
อ่าลุงมันไทยหมดเลยบ้านนี้อ้าว
ดังวันนี้แล้วเอาไปลง
ลงเฟซ
ลง YouTube หมดแล้วพี่น้อง
มาเอาเด้อ
เกษตรกร พญามันได้นี่ปลูกไปเรื่อยๆของเราค่อยเฮ็ดไปขุดไปเรื่อยๆบุ้งไหมผู้เดียว เออเถอะ
ผู้เดียวหาเอ้ยบ่มีลูกมีผัว
อันนี้ก็ผักสลัดออกมีแต่เลยมีหมดให้ครบหมดนี่เนาะ
เออครบหมด
ผักหอม
หอมหอม
กำลังออกพี่น้องเอ้ยตรงนี้ก็ได้ เออ นี่ผักสีสังกันนี่ อีตู้อ่ะ
เออ
ฮะ
รัดใช่หมด
แม่น่ะผักอีตู้
ไปตู้กับ
นั่นล่ะ
ห่ม
อันนี้สั่นเอ้ยเสียน อันเกษตรกรเก่าเด้อพี่น้องเด้เนี่ยบ่ได้ย่านอะไรฮู้จักหมดเลยนี่ เออผักเห็นแต่เบอร์นี่น้อยก็ฮู้จักแล้วนี่ เออแต่ก่อนก็โอ้ยเฮ็ดขนาดแล้วอยู่สวนก็ สามสี่ไร่พุ่นปลูกกะหล่ำปลูกมะเขือปลูกมะเขือ มะเขือเทศมากไปสั่ง มักสลี เฮ็ดหมดทุกอย่าง เฮ็ดมาหมดแล้วจะได้มาเปิดร้านขายของบ้านนี่
เนี่ย
เออเศร้าไปละไปให้ไปนาก็ได้ นาก็เพื่อคนเฮ็ด ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วพุ่นทางพุ่นก็เก็บผักทางพุ่น ปลาพ่องปลาพ่อง แม่นละเนาะเสียแดงๆเนาะ
ของสี่
<laughs> ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วพี่นี่
ของสี่
อืมบ่ได้ขายละของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืมใช่จ้ะ
เออจะน้อยละจะขึ้นเมีย มันบ่เห็นเนาะ มันไกลเนาะ เออ มักสลีมากแต่เดือครบเสร็จ
กินหมดไม่ได้เลย
อืม
กินทุกอย่าง
อืม
อะไร
มักเพชรมักเทศดิบมักเทลือก็เต็มหมดพี่
อืม
อันนี้ก็มักเพชร มักเพชรอันพี่สั่งก็เพิ่นมักเพชรเขียวมักเพชรเตอนี่
มันคือเพียนคือติดก็คือไป
เออ พี่ เอาให้ไปได้มาไว้บ่มีอะไรให้ใส่อยู่ในบ้านเนาะ ไว้หมดเนาะ <laughs> เออบักคงกระดกคน หมอละงอละเงี้ยคือพระเจ้าแล้วบ่คงก็ได้พี่น้อง
เอ๊ะอยู่กับผู้อยู่กับเจ้านี่
เออ บ่ได้ซื้อ อันบ่ได้มียาฆ่าแมลงเนาะก็ปลูกแบบธรรมชาติเฮ้
พูดตาม
อือ
อืม เอ้ย
อันนี้ก็มะเพชรก็ หน่วยบ่งามคลอคะแลเป็นนี้ก็เพชรคือกันนั่นแหละเนาะ บ่ทาหน่วยงามๆดอกพี่น้องหน่วยงามๆก็บ่
หนึ่ง
คักๆๆ
อันเบาผู้เดียวพัน
ๆนี่ก็เป็นตะไคร้ อันของใหญ่เลยอันแดนนี้มีลักสนุดพร้อมเล่นนี่ <laughs> มีลักอันนี้พร้อมเล่นนี่ เออ แต่โบราณไปแล้ว อันนี้อันตูบอันนี้ก็คือค่าค้ำจังหลงแล้วคุณ เออตูบมันสมลมพัน อันนั้นรัดแรงนอนเวนตอนบ่ายพี่น้อง บรรยากาศใต้ร่มไม้นี่นะครับผม อ๋อสิได้ขึ้นเมียแล้วบ้านนี่ เปิดร้านลูกค้าท่าแล้วป่านนี่ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ววันนี้
เออเออมีขายของ
เออ หาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละครับผม เอาขอบคุณมากสวัสดีครับ